สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวบักจมูก
สบาย
อ่ะเป็นหยังจะเป็นหยังจะเป็นหยังลูก
สวัสดีเลยสวัสดีเลย เออ
คน
มาพี่น้องมาเบิ่งกันนะ สมาชิกใหม่พี่น้องเลย
สบายดีแล้วลูก
ที่ไป
สบายดีแล้วลูกสบายด
พี่น้องเลียไม่ได้ไม่ได้มาเพิ่นนะ
สบายดีเลย
เอ้ ย
เป็นบ้านนะ
ชิมไหมชิม
พี่นมมา
เพิ่นเอานมเพิ่นให้มากิน
เออ
อ้า
ตัดสิมาตั้งสื่อมาพี่น้องเลยมื้อนี้
อ่ะตั้ง เด้
ได้สื่อแล้วบ่
เด้
ลำดวน
ดำดวน
ถ่ายถ่ายลงใกล้ๆนะเต้อยากเห็นกินนมเนี่ยเต้กินอยู่ไหน
ดำดวนพี่น้อง ดำดวนเอ้ย ดำดวน
กินอยู่
นี่ ดำดวนอันนี้ดำดวนตัวนี้คือดำดวนบ่
โบแม่ที่บัวลอย
บ่ลอย
เออ
ซื้อเอาไปใช้เสือ บ่เอาไปใช้เสือ
ช่วยช่วยช่วยยัง
บ่ เอาไปใช้สื่อตั้งสื่อที่เอาไปใช้
กัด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 
ค่อยค่อยมากเอา ไม่ได้คนจะเอานมให้กินอ่ะ
เออ
เนาะ
อย่าอย่าดิ
อุ้มเอาลูกอุ้มเอา
อุ้มดีๆแม่อุ้มดีแม่ ปานแพง
อืม
นมกับแบ่งกันกินแบ่งกันกินมันบ่นมกัน
เออคนแบ่งนมให้มากิน
แบ่งแล้วแบ่งแล้วเต้ากับอันนั้นให้มาพี่น้อง แบ่งกันพี่น้องเลย
มันเปื้อน
อาจจะได้ตัดเล็บให้เราเนาะ
มันเปื้อน
บ่เปื้อนดอกลูกบ่เปื้อนดอก
เอาขาได้ เฮ้ย
ดีไหมอุ้มดีไหม
เปื้อน
มาพี่น้องมาละมาลาวมามาละมาบ้านพี่น้อง
เพิ่นไปขอเขามา
เอาอยู่ชโนเพิ่นว่าพี่น้อง เอากับ
เพิ่นแพง
พี่น้อง พี่น้อง
ตะมุย
จะมุ้ยบ่ลูกคือจะมุ้ยบ่ลูก
อีมุ้ย เอาแท้ๆซื้อยังแท้ๆเอาซื้อยัง
เป็น
ซื้อยังเอาซื้อยัง
เฮ้ย ลำดวน
ลำดวน บะ
มาเพิ่น
ไอ้ดีบัวลอย
ลำ บัวลอยบะลำดวนบัวลอยโอ้ตั้งตั้งสื่อเนี่ย
เพิ่นตั้งชื่อเองเพิ่น
กินกินกิน
เออ
กินกิน
จักกะอุ้มมันแล้วอ่ะเออกินจบเจืออ้ากินแถกกินหวานนะหมด
ลูกคนพี่น้องเลย
มาตรงนี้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 
สมาชิกใหม่สองโตสองตัว สองตัว
แล้วก็มีฉีดไหมที่ ไม่ใช่หมูน้องหมา
จุบมันดูลูก จุบมันดูลูก
อาบน้ำมันเด้อ
อาบน้ำหอมๆดูลูกเด้ออ้ากินแล้วผม
อาบน้ำมัน หิวเลยเมื่อคืนก็ห้องเมื่อคืนเมื่อคืนนี่พี่น้อง
หิว
อันนี้ดีไหมเพิ่น บัวลอยใส่ซื้อเอง
เมื่อไรก็ตั้งขึ้นแล้วว่าตะลงกัน
แต่ว่านี่เด้จะเห็นแบบนี้มานี่จะเห็นแบบนี้ มันอยากแห้งเหนียวะไปนี่ ยังลายคลิปอยู่พี่น้อง เบิ่งลูกลูกวีวีเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวก่อน
ต้องต้อง
อืม
หัวเพิ่นเสียหัวเพิ่นก็อึกอึก
อ้าว
นมกับแบ่งกันกินมันบอกคนละครึ่งมันนมกัน อันติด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  เห็นไหม แบ่งกันกินอีกนมกับพี่น้องเราได้บ้าน
อ๋อผุดผุดผุดหิว
อ่ะจ๊ะ ซื้อซื้อได้ซื้อได้คนบ่จื้อแล้วซื้อได้ซื้อมันเนี่ยตัวตัวตัวซื้อได้ได้
กินนะ อีบัวลอย
ดีบุลอย
ก็ได้ลองเพลงค่ะเธอรู้แล้วอ่ะ
เออโมเมน อันนี้อันนี้อันนี้อีลำดวนอะไรอันนี้อีบัวลอย
เออ เออบุลอยเนาะ
โอ้ยแบ่งให้น้องกินด้วยชี
อืม
แบ่งให้มันกินด้วย
อ้าวบ่ทันอิ่ม
อืมเสร็จปากพี่น้องนะ
เจ็บปากให้กันเลย
เออ
ผาเจ้ามันบ่ได้เพื่อนบ่ผาเจ้านะ อืม
กิน กินกินกิน
กินแล้วให้ร้องเพลงบ่
กินแล้วให้ตัดเล็บร้องเพลง
โอ้
เออ
ปานนั้นพุ่นว่ะเอามาได้แม่เล็บตะเล็บจ้ะค่ะ
นี่ตัวเล็บไปสินี่
เป็นโตนะนะ ตัวแม่มันสองเนาะ
นี่ นี่ตัวเล็บ
โอ้ย
โอ้กินหลาย อีเอ้ยแม่มันเพื่อนมือแม่
โอ้ยเสร็จอีกบาทหนึ่งเอ้ยเอ้ย
จิกมือ
เอานอนน้ำเดือแรงเด้อ
โอ้ย
มันไห่แล้วนอนน้ำเอานมกิน
โอ้ย ตะเล็บน้ำ
นี่อาชีพดิอาชีพของเขาเลย
เออสีพอข่อยเพิ่นว่า
เออซีบไปแล้ว
นี่อาชีพหมา
เด็กๆแล้ว ว่าเป็นดอกไปดองเลยแบบแบบแบบ
เป็นเพิ่นไปญาติเอา
เออ
มันอยู่ในแม่มันเพิ่นก็ไปเอา
นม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 
จะต้องดูแลมันเด้อไปเด้อจะดูแลมันได้เจ้าไปเอามันมาหาเด้อ
กินอิ่มแล้วยังเนี่ย
แห้งแห้งๆเลยพี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้องจะต้องก่อน
เพิ่นเอา เอามันอยู่ในแม่มันมันทันเห็นหุ่งก็เอา
เห็นแล้วนี่เด็กๆ
กินนมกินนม
เออ ตามือตาหรือมั่ว
แม่ให้มันกินนมนะให้น้องมากินนมให้อีกตัวหนึ่ง
อืม
มา
อืม
ให้ให้ให้ลำดวนกินนะ
โดน
เพิ่นละแพงแต่อีลำดวนบ่อีลำดำละเพิ่นบ่แพง
เอาก็มันอยากหิวมันกินมันกินเยอะ
เอามันกินเยอะบ่อีลำดวนจ้ะค่ะ
กินกินขี้
อืม
กินด้วยเหรอ
น้ำนี่น้ำนี่
อ่านั่นดิยกขึ้นยกขึ้นจังซี่ให้มันไหลเออให้น้ำไหลแต่ว่าลูก เออเดี๋ยวเอ้ยกินแล้ว
นั่งลงนี่ครับอ้ำอ้ำสบายดีไหมสบายดี สบายดียันมา
เป็นยันมานะเลย
เอามา นั่งนั่งสบายดีสบายดี สบายด
เช็ดเช็ดีเช็ด
น้อง
ว้าจะมาละแพงกับแพงก่อนอีกเนาะ อันไอ้เต้กับมาจะแพงใคร
<laughs> หมาน่ารักดี
อะไรแม่ก่อยบ่ โบเด้โบเด้โบกับมาแพ้ไป
อืม น้องโบรักน้องหมาไหม
ไปไปไป เลี้ยงมันดีๆเด้อเบิ่งมันเอามาแหละ มัน สองสามมื้อละยาอย่าอย่าแพงมันนะ
โอ้ แพงเนาะลูกเนาะลูกแพง
มีเซ็ตเซ็ตข้างของมัน
อืมเจ็ดข้างให้มัน
โอ้ยเซ็ตสีดำ
อีลำดวนอีลำดวนกับอีนยังก่อนบ่ลอยจะแพงไปลูก
เฮ้ย แม่ไม่อยากกินอีกอ่ะ
จะกินอีกเออกินอีก
กินแหละ มาป้อนมันแหละ
เอาป้อนป้อน
เต้ามันก็แบ่งให้พี่น้องเอ้ยมันมีสองเต้าเต้านมมัน
อันนี้
มันแบ่
<laughs> นมนมกับคนละครึ่งมันบ่มันบ่
หัวขาดได้
นมกับคนละครึ่งมันบ่
อันนี้นมสด
เออนมสดแหละเจ้ากินน่ะปั้นกันบ่ครับอันนี้
โมแม่ใครกินนมเปรี้ยว
เออ เออเดี๋ยวเปรี้ยวเออ
ใครกินนมเปรี้ยวอันนี้อันนี้กินนมจืด
ปั้นกันแหละ เออ
อืม
ยังบริยานมไปดอกไง
ก็ผู้หญิง
มันสิยาบ่ ใหญ่เป็นสาวผู้ได้กินนมเนาะ
ถือไปกับถือเต้า
โอ้ยอยากกินน้ำขอกินไง ขอกินเนี่ย
อ๋อเรียบไปเบิดเลย
โอ้ยเอาโอ้ยตื่นตา
ทะลุทะนอมเพิ่นพี่น้องไง <laughs> เสร็จนะ
มันแพง
บ่แม่นบ่แม่นมือมือหนึ่งสองมือเด้อแพงมานี่
แพงได้เป็นแพงได้
เขาบอกมาไง
เออบ่หมักไอเต้หมักหมาเออเออ
เออเออ
ไอเต้เราไปยังใจจะบ่หมักเรา
เอาเรามีแฟนแล้ว
เออเรามีแฟนแล้ว
เรามีแฟนแล้วพอแล้ว
เออสะพอนมาแฟนเรา
ครับบ่ ฟอดได้ฟอดได้
พอนไหนลูก
ฟอดได้ใส่
พออินโดนีเซียเบิ่งเด้
เออจะเบิกในคลิปฮะ
ไอดอลไอดอลเด้อไอดอลประเทศลาวพี่ดอกสาวพร สร้างว่าสวยเด้อ
อ่ามานี่มานี่
เออ
มานี่สิไอ้ดำ
ซื้อได้บอกกระแทกเอาคอยเตอตึกนี่
อันนี้บัวลอย
เออบ่ลอยอันนี้บ่หยังบ่พัน
โมแมน อันนี้อันนี้ อันนี้
เออแต่ตะของจะมาจืดตะของ
เอาจำดวนจ้ะบัดนี้
เอาดีๆไปเอาดีๆ
ลำดวน
เอาดำดวนเออดำดวนพี่น้อง
ลำดวนลำดวนให้ให้พี่น้องเบิ่งเด้
อืม
ไอ้เต้ยก
มันจะเห็น
อืม
ยกให้พี่น้องเห็นเห็นทำมันไหม
เอาเอา
ยกไปพี่น้องเห็นทำมาแล้ว
คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายนะพี่น้องมาสมาชิกใหม่แล้วก็
อันนี้อาชีพใหม่
เออ
โอ้ยก็จะให้เบิ่งเนาะเนี่ยก็จะให้เขาเบิ่งมาเพิ่นเนาะ
เอาอุ๊บเอ อด
นี่อาชีพใหม่
ี เอาเอาแกเอาได้เอาได้ดิเอาได้ได้ดิ
เออ อันนี้เด้ใส่ดำเนี่ยคือดำดวนเลยใส่
ไอ้ดำ
โอ้
ไอ้ดำ
ยจับมันเนาะเราอยากเอาแต่ตกขาวออกคอกเพิ่น
เอาเบิ่งเอา เอานี่ เอาดีๆจับดีๆดีพี่น้อง
ทำ นี่ไอ้ดำ
คือมีเนาะคือมี
ขี้หมีขี้หมีว่า
เออมีแพนด้า ซื้อยังก็ดีเอาดีๆให้เอฟซีอันเถอะดอก ซื้อได้ได้ตัวนี้
บัวลอย
บัวลอยเออบัวลอยอันนี้บัวลอยเนาะตัวนี้ซื้อยังนี่เดี๋ยวเอิ้นถือ
ลำดวน
ดำดวนดำดีดำดำดวนดำเป็นไส้มีขาวนี่
ลำดวนบ่แม่น
เออลำดวน
ลำดวน
เออ
เออ อ้าวคลิปนี้มันมีอย่างไรพี่น้อง
สีหางหลังเข้ามา
สบายดีพี่น้องอ่ะสบายดีก่อน สบายดีตัวนี้สบายดี
อะไรดี
สบายดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้านัดนัดนัด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊าย บาย
อืม